สรุปผลการแข่งขันศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบห้า ครับศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบห้า ยกทัพนักสู้ฝีมือดีมาสู้กันโอ้สัปดาห์นี้ก็มันใช้ได้อยู่นะครับคู่เอกของรายการนี่โอ้โหสุดๆเลยครับจริงๆมันก็เป็นการออกอาวุธอยู่ที่ฝ่ายเดียวนะครับก็คือคมเพชรนั่นแหละเพียงแต่ว่าคู่ชกของคมเพชรถึกเหลือเกินคมเพชรเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าโอ้โหผมต่อยเขาจนผมเจ็บมือผมเตะจนผมเจ็บขานะครับก็คมเพชรแฟร์เท็กซ์ครับเจ้าของเข็มขัดแชมป์หกเส้นวัยยี่สิบสี่ปีจากนครราชสีมาอยู่ในช่วงฟอร์มดีครับเฮชัยรวดในไฟท์ที่สี่ล่าสุดในการดวลกับโอมาเอลซาลาบีครับมวยหมัดปืนกลวัยยี่สิบหกปีแต่ว่าปืนกลยิงไม่ออกนะสงสัยดอกแก๊ปเปียกนะครับเป็นนักชกจากเลบานอนครั้งนี้ต่างฝ่ายก็หวังจะมาโชว์ฝีมือเลยครับชกกันแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ยกแรกเนี่ยคมเพชรวางแผนมาเดินสาดแข้งนะเตะขาโอมาก็ดูเหมือนจะเป๋ไปเป๋มาเหมือนกันจนกระทั่งยกที่สองนะครับก็บวกกันมาเรื่อยๆหวังจะปิดเกมเลยแหละคมเพชรอ่ะแต่ ยกที่สามครับ คมเพชรก็ดูเหมือนจะไม่เอาแล้วน่าจะปิดเกมเขาไม่ได้แล้วเผลอๆจะโดนบวกอีกนะครับตัวเองก็เริ่มหมดแรงแล้วเพราะว่าเขาถึกจริงๆ ถึกชนิดที่ว่าโอ้โหเดินเป็นกระสอบทรายครับแต่ว่าเป็นกระสอบทรายที่ข้างในนั้นมีแต่หิน เตะไปเนี่ยกระเด็นกระดอนหมดครับตัวเองก็เจ็บพอสมควรเลยสุดท้ายครบยกคมเพชรชนะคะแนนขาดลอยแต่ว่าก็ต้องชื่นชมคู่ชกเลยครับว่าถึกจริงๆครับในด้านคู่เอกภาคอินเตอร์ครับน้องขุนศึกสุวรรณเทนนิสแคมป์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนจากค่ายซูเปอร์บอลแหละครับก็เป็นนักชกเมืองย่าโมเหมือนกันนะโคราชเหมือนกันครับ น้องขุนศึกอายุยี่สิบสี่ปีครับเด็กในคาถาของซูเปอร์บอลวันนี้มาโอ้โหเปิดเกมมาวางแผนดีเลยนะน้องตั้งการ์ดออกมามีศาสตร์แข้งป้าป้าป้าบสวยเลยแต่สุดท้ายครับ เจอทีเด็ดของรัสเซียครับมามูกาอุซุบยันนักชกวัยเก๋าครับสามสิบปีจากรัสเซียคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะถ้าใครได้ดูนะรุ่นใหญ่ๆครับหมัดเดียวครับ ตุ้มเดียวจอดครับ หมัดเดียวเลยอ่ะคือจะชนะคะแนนอยู่แล้วนะครับถ้าพูดกันตามตรงข้อมามูกาก็ไม่มีอะไรแต่ว่ามามูกาเขาแกร่งนะเพราะว่าเราเตะเขาเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากมายเลยคือไปบอกหลังเกมด้วยนะครับน้องขุนศึกเนี่ยหน้าแข้งร้าวเลยนะครับ อ่าแข็งไม่แข็งถึกไม่ถึกครับหลังเกมเนี่ยขุนศึกออกมาโพสนะครับไปหาหมอไปเอ็กซเรย์แล้ว แข้งร้าวครับ และหลังจากนั้นขุนศึกก็นั่นแหละครับแพ้น็อกไปยกที่สองเป็นเหตุการณ์ในช่วงพริบตาจริงๆอุสุบยันก็ได้รับโบนัส สามแสนห้าหมื่น กลับบ้านทันทีครับ คนที่ได้โบนัส สามคนนะครับของศึกนี้ก็จะมีเพชรนาเคียน หนึ่งคนนะครับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้า แล้วก็เป็นมามูกาอุสุบายันครับเดี๋ยวผมสรุปผลอีกที่นะครับเริ่มจากคู่เอกคู่เอกคมเพชรชนะคะแนนโอมานเอลซาลาบีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่รองบัวเขียวปอเปาอินครับชนะคะแนนเพชรกาฟิลจิตมุนบัวเขียวได้นับค้ำครับหลังจากนั้นตอนแรกก็นึกว่าจะน็อกกันแล้วแหละเพราะว่าเพชรกาฟิลเนี่ยแกเหมือนแกหายไปนานนะครับก็มาบวกมาฟัดแต่สุดท้ายแล้วครบยกนะคู่นี้บัวเขียวเองก็ไม่ประมาทครับไม่บวกไม่แลกแล้วกันนะครับเพชรกาฟิลเองพยายามเดินบุกเดินเบียดแล้วนะครับบ้าเลือดใส่แล้วแต่ว่าก็ไม่ไหวครับ ก็ไล่ทุบแล้วแต่ว่าความเร็วความแข็งแกร่งแข็งแรงยังเป็นบัวเขียวก็แพ้ไปที่สภาพร่างกายด้วยแล้วครับจริงๆก็เพชรกาฟิวเคยสู้กับบัวเขียวมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับในมวยไทยห้ายกนะวันนี้ก็มาเป็นงานของบัวเขียวอีกครับที่ทำได้ดีกว่าครับก็ถือว่าดักจังหวะอาวุธแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกในขณะที่เหนือเพชรกับเพชรภูผาเนี่ยสูสีกันมาตลอดเลยนะครับแต่สุดท้ายครับตุ้มเดียวจอดเหมือนกันครับจังหวะดักบวกหมัดคมๆเพชรภูผาก็แพ้ในเรื่องความเก๋าเกมครับแต่ไฟนี้มันก็โอเคแหละมันได้ลุ้นกว่าไฟที่แล้วที่เคยเจอกันมาเหนือเพชรเนี่ยเคยชนะเพชรภูผาแบบขาดขาดเลยนะผมเองก็ชอบเพชรภูผานะครับมองว่าน่าจะมาเบียดสู้ได้แต่ไปพลาดง่ายๆครับดอกนี้น่าจะเบียดเบียดได้ดีกว่านี้ครับแต่ว่าของมันโดนกันได้ครับเพชรภูผาแพ้น็อกไปในช่วงยกที่สามครับนาทีที่ สองจุดสามหนึ่ง ใกล้จะหมดเวลาอยู่แล้วในขณะที่พันศักดิ์วบันทวีครับเปิดโอกาสให้ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์แก้มือแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ดีเซลน้อยเคยแพ้มาแต่ดีเซลน้อยเคยมาสู้ในรายการนี้มาแล้วแต่ว่าเป็นพันศักดิ์นะที่วางเกมวางแผนมาดีไม่แลกมั่วๆนะครับรอดักออกอาวุธแล้วก็ดูเหมือนจะแข็งแกร่งใช้ได้เลยในช่วงต้นๆนะครับสุดท้ายรวมคะแนนพันศักดิ์ก็ชนะคะแนนดีเซลน้อยไปครับ มีเพชรนาเคียนครับเพชรนาเคียนนี่มาเด็ดจริงๆครับ ชนะน็อกแมกนัมสอสมหมายอยู่แล้วครับชั้นเชิงหลักเหลี่ยมมวยไทยหลายคนก็มองว่าแมกนัมเนี่ยอู้ชื่อชั้นดีกว่าแต่ถ้าเป็นมวยนวมเล็กๆแบบนี้เพชรนาเคียนแกดีจริงครับทุบมาทุบไปก็โอ้โหชนะน็อกไปในยกที่สองที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับมีพยัคฆ์เมคินศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับชนะคะแนนแบบไม่เอกฉันท์ชนะพร้อมรบลูกสวนคู่นี้แฟนมวยมองใครชนะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับคือก็เบียดเบียดกันมาเบียดกันไปแต่เพชรนาเคียนเอ้ยไม่ใช่เพชรนาเคียนสิ คือพยัคฆ์เมคินเนี่ยแกถอยตั้งรับซะส่วนใหญ่นะครับส่วนพร้อมรบเนี่ยแกก็เป็นคนเดินบุกลุกไล่เนาะแต่กรรมการก็ออกคะแนนแบบไม่เอกฉันท์ครับให้เพชรนาเคียนที่ดูว่าอาวุธจะแม่นยำกว่าชนะไปครับมีมามูกาอุซุบายันชนะน็อกขุนศึกซูวอนเทนนิ่งแคมป์แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับ เดนิสบูมาตอฟครับชนะคะแนนเอกฉันท์ชนะชนะจน พี เค คือพี่ชนะจนตอนแรกมาดักเตะได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าทางเดนิสบูมาตอฟเนี่ย คือยกสุดท้ายเตะขาเนาะออกอาวุธเยอะกว่าครับพี่ชนะจนแกไม่ยกแข้งยกขาเลยนะครับดูเหมือนจะหมดแรงจริงๆนั่นแหละครับก็เป็นเดนิสที่แรงยังดีแรงยังเหลือกว่าครับก็ชนะไปคู่นี้ชกกันเวทใหญ่ๆเลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์ครับก็มาดูพ่อหนุ่มหนวดงามเดนิสบูมาตอฟจะเจอใครรายต่อไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปอนด์น้ำหนักใหญ่ๆแบบนี้มีบราซิลเอเมกชาติครับแก้เกมนะชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ชนะตัวคุมะโอตะครับ ต้นๆมาดีแล้วแต่ยกสองเนี่ยเจอหมัดก็ดูจะแกว่งเหมือนกันครับสุดท้ายแกเลือกที่จะมาเดินนะเพราะว่าถอยแล้วมันเสียเปรียบ ก็เปลี่ยนเกมมาเดินบวกเดินบุกบ้างครับถูกใจกรรมการก็ชนะทาคุมะโอตะไปครับ คู่ต่อมาเชียโคเฮนชนะคะแนนเอกฉันท์ครับชนะฟรานซิสกาเวราครับแล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอ สองคู่ร็อบสันเดโอลิเวล่าชนะ submission ราฮิลบากิรอฟครับคู่แรกโทเลปซี่ดงกักชนะคะแนนเอกฉันท์เรียวสุเกะฮอนดะครับนี่คือผลการแข่งขันผมลงรายละเอียดไว้ใน description นะครับแฟนมวยครับตอนที่ผมอัดอยู่นะมันก็ฝนตกนะเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะได้ยินเสียงกันชัดอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ใช้ไมค์อัดอยู่